สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เอาเครื่องตัดหญ้าลงมา จากนะครับห้องเก็บของ สตาร์ทจังใดก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยลองดึงสตาร์ทแล้ว นะครับ สองรอบสามรอบหัวเทียน กับ ขัดแล้ว นะครับ น่าจะเกิดจากน้ำมันบ่ลงนะครับบ่ลงไปห้องเครื่อง เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาถอด นะครับเครื่องไม้เครื่องมือมาถอด หกเหลี่ยม ไขควงแฉก ถอดหัวเทียนซะก่อนพี่น้องนะครับมาขัดอีกรอบหนึ่ง นะครับจังคอยขัดก็แล้วกัน นะครับถอดออกมาก็ มีไฟอยู่นะครับมีไฟอยู่แต่สตาร์ทบ่ติดเพราะว่าเครื่องตัดหญ้านี่ เก็บไปดนนะครับตั้งแต่เลิกตัดหญ้า โอ้แล้วครับช่วงเกี่ยวข้าวแล้วแล้วครับแต่เดือน อ่าพฤศจิกานะครับพฤศจิกา ก็หลายเดือนอยู่นะครับ น้ำมันกระเทออกหมดอยู่ครับแต่ว่าอาจจะ เหลือค้างในคาโบ เหตุให้เกิด นะครับอุดตัน ถอดเลยครับนี่ล่ะ ถอดออกมาก่อน แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับหกเหลี่ยมขันออก นะครับล้างคาบูกันครับมื้อนี้ ถอดฝาครอบ นะครับใส่กล่องออกก่อน นะครับห้าตอนเอากล่องอากาศออกมานะครับซึ่งมีฟองน้ำสองแผ่น แล้วก็หมุนเอาเข็มเล็งออกนะครับ แยกออกมา เข็มเล็งกับ รู้สึกว่ามีคราบเหนียวๆโอ้ย บ่ออกครับต้องหาค้อนมาตอก ใส่ไขควงตอกนะครับเพื่อให้น็อตขยับตัว นะครับขยับตัวแล้วเราก็หมุนนะครับตอนเราตอกนี่เราก็ อ่าบิดไขควงน้ำจักหน่อยนะครับ ตัวที่สองนี่ ออกคือกันนะครับเราต้องใส่ขอดกระแทก บ่ได้กระแทกแห้งเด้อพี่น้องนะครับ เคาะเคาะพอสะเทือนจักหน่อย นะครับ อันนี้เราก็มาถอดสายน้ำมันนะครับเพราะว่าใส่น้ำมันไว้คิดว่าเครื่องตัดหญ้าจะติดแต่ก็บ่ติด ก่อนเราสิถอด สายน้ำมัน ก็บ่ถอดนะครับสายน้ำมัน เปลี่ยนใจแล้ว ถอด นะครับก๊อก น้ำมันออกเลยให้เหลือแต่คาบูนะครับ เพื่อจะได้สะดวกนะครับ ปิดน้ำมันไว้เฮาก็เนี่ยอุปกรณ์ล้างนะครับ <laughs> หาถ้วยมาใส่ น้ำมันเบนซินแล้วครับล้างโอ้ยนะครับมันสิใส่แต่ละเทื่อก็ดึงจนมือโพงหมดพี่น้องเอ้ยนะครับ จริงๆลูกลอยนี่ก็บ่ใช่ว่าจะติดยากอิหยังดอกครับนะครับ อ่าเฮาก็บ่ได้ซื้ออะไรมาเปลี่ยนหรอกเพียงแต่เฮาล้างนะครับ ถอดออกมานะครับ แยกชิ้นส่วนออกมาเลยนะครับนี่ นี่ลูกลอยลูกหยังหมู่นี้ถอดออกมานะครับแล้วก็มึง อ่า ห้อยเว้าได้บ่ล่ะอันเนี้ย เป็นหยังเขาจังเอิ้นนมหนูบ่ <laughs> เอาถอดนมหนูออกมานะก็ส่องมึงว่ามันมีรูบ่นะครับ รูบ่สอดนะพี่น้องนะครับรูมันตัน นะครับรูมันตันก็เฮ็ดให้น้ำมันบ่ลงนะครับ แล้วก็ อ่าถอดเอาปีกผีเสื้อออกมานะครับ ปีกผีเสื้อ ก็ เอาเข็มสลักออกมาแล้วก็เฮาตรวจสอบมึงนะครับว่า เข็ม มีคราบน้ำมันเหนียวๆบ่นะครับสังเกตมึงแล้วเหนียวครับเหนียวเอาล้างใส่น้ำมันเบนซินล้างนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับเอามือลูบๆหกๆออกนะครับ อืม ถอดเข็มเร่งแล้ว ถอดนมหนูออกมาแล้ว หาแนวมาเป่าแล้วพี่น้องอืม นะครับเป่าออกเลย อ่าก่อนสิเป่าก็ระวังหน่อยเด้อครับมันจะมีกล่องน้อยๆอยู่ทางด้านนะครับก๊อกน้ำมัน นะครับเฮาก็เอามือ อ่าบังๆไว้จักหน่อยนะครับพอลมผ่านได้ นะครับ เดี๋ยว กล่องฝุ่น นะครับซึ่งเป็น ตะแกรงเล็กๆนะครับน้อยๆติดอยู่ในหันนะครับเพราะว่า ปั๊มลมนี่จะแห้งนะครับ ล้างให้หมดทุกชิ้นนะครับบ่ว่าแต่สิเป็น อ่านมหนู เฮาล้างเฮาส่องมันแล้วมีรูนะครับสอดทะลุ นะครับเป็นรูจ้องป้องน้อยๆนะครับขันเข้าแน่นๆเด้อพี่น้องนะครับถ้าขันเข้าบ่แน่น เดี๋ยวเวลาเฮาตัดหญ้าไปเครื่องมันจะสะเทือนนะครับ สะเทือนเฮ็ดให้นมหนูหลุด นะครับน้ำมันก็จะท่วม ลูกลอย นะครับล้นออกมา ใส่อันต่อไปครับ นี่ล้างทีละอย่างเสร็จออกนะครับนี่จังซี่แล้วครับเนี่ยปีกผีเสื้อมันจะมีเข็มปิดรูน้ำมันอยู่นะครับเมื่อเฮาใส่แล้วล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ มึงแล้วว่าสะอาด เฮาก็ใส่ปีกผีเสื้อ ใส่ยากจักหน่อย ผู้เคยเฮ็ดแล้วก็บ่ยากหรอกครับแต่ว่าดอกดินนี่บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อ นะครับโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงนะครับเมื่อเลิกใช้งานแล้ว ก็เอาเครื่องนะครับขึ้นไปเก็บไว้ห้องเก็บของ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับก่อนสิเอามาใส่ ดึงแล้วก็บ่ติดดึงจังใดก็บ่ติดนะครับ ดึงจนมือโพงพุ่นล่ะ สาเหตุ นะครับก็คือ คาบูนะครับมีการอุดตัน ก็ต้องเอามาล้างมาเป่าแล้วครับ นี่นะครับเวลาใส่ลูกลอยนะครับมันจะมี อ่าเว้าๆอยู่ในลูกลอย นะครับ ส่วนตัวคาบูก็จะมีปีกอยู่นะครับเฮาก็เอาตรงเว้าๆนั่นแหละใส่เข้าไป นะครับใส่เรียบร้อยแล้ว ประกอบแล้วครับพี่น้อง นะครับขัน สกรู นะครับจะมีสกรูไขควงแฉกนะครับใส่ไขควงแฉก ขันเข้าไปสองข้างน็อตสองตัวนะครับเพื่อจับถ้วยคาบู นะครับเฮาวางลูกลอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขันเข้าไปแล้วพี่น้องขัน แน่นนิดนึงนะครับตึงมือหน่อยนึงเดี๋ยวหัวจะหลุดนะครับ เฮาก็เปิดน้ำมันเมืองว่าก๊อกน้ำมันเฮาน่ะ ตันบ่นะครับเปิดแล้วว่าตันไหลลวงๆออกนะครับ ปิดแล้วเฮาก็เอาคาบูมาประกอบ นะครับ ใส่ก๊อกน้ำมันเข้าไป ก่อนสิใส่ก๊อกน้ำมันเฮาก็เบิ่งว่า กล่องฝุ่นน่ะยังบ่นะครับหรือว่าเฮาเอาลมเป่าแล้วปิวออกหายไป <laughs> เป็นสิ่งจำเป็นนะครับต้องใส่นะครับเวลานั้น ฝุ่นจะบ่ได้ลงไปอุดนะครับตรงรูนมหนูหรือว่า รูเข็ม นะครับปีกผีเสื้อตอนขึ้นตอนลงนี่แหละครับตอนฟูขึ้นฟูลงนี่แหละโอ้ยเอิ้นยากพี่น้อง นะครับจักผู้ใดพาเอิ้นนมหนู ขันนะพี่น้องนะครับ เฮาก็ใส่ ไขควงแฉกขันเข้าไปบางรุ่นก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับแต่ว่ารุ่นที่ดอกดินใส่อยู่นี่เป็น น็อต หัวแฉกนะครับ ยาวอยู่พี่น้องประมาณนิ้วครึ่งนั่นแหละครับ เป่ากล่องจักหน่อยนะครับกล่องอากาศเป็นฟองน้ำนะครับทั้งตัวบนตัวล่าง นะครับล้างแล้วก็บีบน้ำมันออกนะครับเป่าให้หมาดๆถ้าเปียกหลายก็ จะอุดตันเร็วนะครับเวลาเราตัดหญ้านี่มันจะเกิดฝุ่นนะครับ จะมีเศษฝุ่น เศษหญ้าน้อยๆนะครับล้างแล้วก็บีบออก บีบออกแล้วเป่าแล้วครับเอาลมเป่าอืม สายลมค่ะ เป่า นะครับ เมื่อเป่าแล้วเราก็ ใส่ฝาครอบ นะครับ กรองอากาศ ซึ่งมีฟองน้ำอยู่สองแผ่น ขันเข้าไปพี่น้อง นะครับ ขันน็อตสองตัว ขันน็อตแล้วนะครับ เอาลืม <laughs> ใส่เข็มเร่งก่อนพี่น้อง อืม เราก็ใส่เข็มเร่งเข้าไปก่อนนะครับ เอา ใส่เข็มเร่งเข้าไปก่อน ก่อนจะติดนะครับ อืม ฝาครอบ กรองอากาศ ช่วงใส่เข็มเร่งนี่ก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวแล้ว อ่า เกลียวของ คาบูนะครับ เครื่องตัดหญ้านี่จะน้อยๆหนึ่งนะครับ ปีนเกลียวเทื่อเดียวเท่าละเสียเลยนะครับ อ่า บัดนี้เราก็ต้องได้ซื้อใหม่ คันบ่ซื้อใหม่ก็หาของเก่านะครับ ที่เกลียวยังดีอยู่เอามาทดแทนก็ได้ ดอกดินก็ระวังจักหน่อยหนึ่งนะครับ เบิ่งดีๆ โยกๆให้มันเข้าล็อกดีๆ แล้วก็หมุนนะครับ ถ้าบ่ปีนเกลียวมันจะหมุนเข้าคล่อง แล้วก็หมุนเข้าสนิทนะครับ เราก็เบิ่งเกลียวว่าเหลือบ่ ถ้าเกลียวเหลือแปลว่าปีนเกลียวนะครับ ถ้าเกลียว เราหมุนลงไปแล้ว สนิท นะครับ เบิ่งข้างนั้นข้างนี้แล้ว นะครับ โอเค นะครับ เราก็เป่าขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกซะก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทมึงพี่น้อง อืม เอ้า สตาร์ทจังไดหัวเทียนบ่ทันได้ใส่อยู่บัดนี้ <laughs> ใส่หัวเทียนก่อนพี่น้อง อ่ะ หัวเทียนเฮาก็เบิ่งแล้วนะครับ ว่ามันสะอาดพอสิติด อืม บัดนี้ครับ จังค่อยลองเบิ่ง นะครับ ว่า มันจะติดบ่ นะครับ ใส่แน่นแล้ววันนี้ ลองสตาร์ทแล้วครับ ติดแล้วพี่น้อง ควันดำปื้อๆเลยบัดนี้ เนี่ยนะครับ เยี่ยม ครับหลังจากที่เราลองเครื่องติดแล้วนะครับ อันนี้เรามาใส่ฝาครอบ นะครับ กรองอากาศ ขันน็อตเข้าไปสองตัวนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม สองตัว ขันเข้าไปแน่นพอประมาณแล้วพี่น้องนะครับบ่ต้องแน่นแฮง นะครับ อ่า ถ้าบ่แน่นนะครับ เวลาเราสะพายเครื่อง เราตัดเครื่องมันสั่น อาจจะเฮ็ดให้น็อต คลายตัวแล้วก็หลุดเสียได้นะครับ เราก็ขันเข้าไป นะครับ พอตึงมือเด้อพี่น้องนะครับ อย่าไปขันแห้งหลายนะครับ อ่า ใส่หกเหลี่ยม ขันเข้าไป อ่าเนี่ยพอประมาณแล้ว ใส่ฟองน้ำนะครับสลัดสลัด นะครับหรือว่าใส่ลมเป่า นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมอยู่บนตัวกลมอยู่ข้างล่าง นะครับเมื่อใส่แล้วก็ นะครับเราก็เอาฝาครอบ นะครับปิดเข้าไป ใส่ให้มัน ตอนเราล้างแล้วเนี่ยมันจะ ใหญ่กว่ารูนะครับ กรองอากาศคาบูจักหน่อยนะครับเราก็ใส่เอาเขี้ยวมันเข้าให้ดีนะครับ เดี๋ยวเขี้ยวมันจะหักนะครับถ้าเราใส่บ่ตรงแล้วก็กดเข้าไปเขี้ยว ของฝาครอบจะหัก แล้วก็น็อตหกเหลี่ยมนะครับขันเข้าไปหนึ่งตัว นี่ก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อขันเมืองแล้วเราจึงค่อยลองสตาร์ทเมืองอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อ ความแน่ใจว่า เครื่องตัดหญ้าของเรา นะครับน้ำมันเดินสะดวกติดง่ายนะครับ เก็บอุปกรณ์ซะก่อนพี่น้องนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ วันนี้มาลองสตาร์ทมันกันครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ครับ เรียบร้อยครับเยี่ยม ครับง่ายๆทำเองที่บ้านได้นะครับสำหรับพี่น้อง